นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ดาวเพชรฆาต เทพสังหาร มือสองเป๊ปยกให้ฮาลันด์เกิดมาเพื่อยิงประตู ฆวนม่า ลีโย่ ผู้ช่วยผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวยกย่องเออร์ลิงฮาลันด์กองหน้าคนสำคัญว่าเกิดมาเพื่อยิงประตู หลังนักเตะตะบันแฮตทริกในเกมไล่ทุบฟูแล่ม ห้า ประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันเสาร์ที่ สอง กันยายนที่ผ่านมา หัวหอกทีมชาตินอร์เวย์สร้างผลงานดีมีคุณภาพอีกครั้งเมื่อจัดการตะบัน สาม ประตูใส่ทัพเจ้าสัวน้อย พร้อมกันนี้เจ้าตัวยังทำลายสถิติแอนดี้โคลตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะผู้เล่นที่ยิงประตูและทำแอสซิสต์ครบ ห้าสิบ ลูกได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก ลีโยซึ่งทำหน้าที่กุมบังเหียนแทนเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่อยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายจากการผ่าตัดกล่าวถึงความสุดยอดของฮาแลนด์ที่ตะบันไปแล้ว หก ประตูรั้งดาวซัลโวลีกในฤดูกาลนี้ว่าหนุ่มคนนี้เกิดมาเพื่อยิงประตูและเขาจะผ่านการทำประตูตลอดชีวิตดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าเขาจะทำตัวเลขได้เท่ากับฤดูกาลที่ผ่านมาแต่นั่นไม่สำคัญถ้าหากเขาทำไม่ได้ก็ตาม วันนี้ในช่วงพักครึ่งแรกทีมเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราไม่สามารถพบกับแนวทางการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเราได้ คู่แข่งของเราเก็บบอลได้ดีและสร้างความยากลำบากให้กับเรา ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากสำหรับผู้เล่นเบอร์เก้าในเกมแบบนี้โดยเฉพาะกับสไตล์การเล่นของเออร์ลิงส่วนกรณีดราม่าจังหวะที่นาธานาเก้มงบอลได้ประตูแต่มานูเอล แคนจียืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าแถมยังเจตนาเล่นบอลกระนั้นผู้ตัดสินเช็ค วี เอ อาร์ แล้วพร้อมยืนยันให้ประตู โดยลีโยกล่าวว่าจังหวะนั้นอาคานจีไม่ได้อยู่ในวิถีของบอลนั่นคือคำอธิบายของเรื่องนี้ และนี่ก็เป็นคำกล่าวยกย่องดาวเพชฌฆาตเบอร์หนึ่งของทัพเรือใบสีฟ้าที่ฆวนม่าลีโยปฏิเสธไม่ได้ เห็นใจแต่ก็นะ ไม่ได้แอ๊บเออร์ลิงฮาแลนด์เปิดใจประตูดราม่าเกมถล่มฟูแล่ม ความเห็นจังหวะดราม่าเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าฟอร์มแรงของแมนเชสเตอร์ซิตี้แสดงความเห็นจังหวะดราม่าที่ต้นสังกัดได้ประตูที่สองในแมตช์ที่เรือใบสีฟ้าไล่ต้อนฟูแล่มห้าประตูต่อหนึ่งที่สนามเอติฮัดสเตเดียมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันเสาร์ที่สองกันยายนที่ผ่านมา หัวหอกทีมชาตินอร์เวย์สร้างผลงานได้ดีมีคุณภาพอีกครั้งจัดตะบันแฮตทริกใส่เจ้าสัวน้อยพร้อมกันนี้เจ้าตัวยังทำลายสถิติแอนดี้โคลตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะผู้เล่นที่ยิงประตูและทำแอสซิสต์ครบ ห้าสิบ ลูกได้เร็วที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามประเด็นดราม่าดังกล่าวในแมตช์นี้เกิดขึ้นในช่วงทดเจ็บนาทีที่ สี่สิบห้าบวกห้า จังหวะที่นาธานอาเก้มงบอลไปเสียบเสาไกลเข้าประตูไปแต่มานูเอลคานจียืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าแถมยังเจตนาเล่นบอลแต่ผู้ตัดสินเช็ค วี เอ อาร์ แล้วพร้อมยืนยันให้ประตูไป หลังจบเกมนักข่าวได้ไปสอบถามเกี่ยวกับจังหวะที่แมนซิตี้ได้ประตูที่สองนั้นอดีตนักเตะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กล่าวว่า ผมคิดว่ามันเป็นจังหวะล้ำหน้าเช่นกันผมรู้สึกแย่กับพวกเขาด้วยจริงๆผมคงโกรธสุดๆถ้าผมเป็นพวกเขา ขณะเดียวกันฮาแลนด์ยืนยันว่าตนยังคงกระหายในการยิงประตูเสมอและอยากทำให้ได้ดีกว่าเดิมในฤดูกาลนี้ผมยังคงกระหายอยู่เสมอมันเป็นฤดูกาลใหม่และผมพร้อมสำหรับสิ่งนี้ ทุกๆปีมันจะเป็นแบบนี้สำหรับสโมสรแห่งนี้เราเริ่มต้นค่อนข้างช้าและสับสนไปบ้างจากนั้นเราก็เล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเกมสุดท้ายของซีซั่นเพราะเราคือสโมสรที่เก่งที่สุดในโลก และนี่ก็เป็นความเห็นจากเออร์ลิงฮาแลนด์ในจังหวะประตูที่สอง ถึงว่าจะเห็นใจแต่ยังไงซะความเห็นของกรรมการก็ถือว่าเด็ดขาดอันนี้มองหลายตาด้วยนะฮาแลนด์ แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน